หลังจากกรีดยางแล้ว เฮาก็มาเลาะไฮ่เลาะสวน มาเห็นหมากมันแก้วปอก หรือว่าหมากมันเผา เฮาก็จะทำการเก็บไปกินเมี่ยงตอนสายพี่น้องเอ้ย มีไผอยากนำข่อยอยู่บ่ หน่วยน้อยหลายก็บ่ต้องปิดมันเนาะ เอาแต่หน่วยพอกิน น้อยหลายก็เอาไว้กินมื้อหน้า หน่วยน้อยๆ เฮาก็เอาหน่วยประมาณนี้ แก่กว่านี้ก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย สิหย่ำบ่ได้ บ่แม่นหยังดอก เรื่องของเรื่อง อ่อนหลายมันก็สิบ่แซ่บ นี่ ส่ำนี้พอดีกินนี่ บ้านซุเจ้าเคยกินอยู่บ่พี่น้อง หมากมันแก้วปอกหรือว่ามันเผา หรือ เอ๊ะ คนไทยเอิ้นหยังวะ มันแก้วเนาะ คนอีสานก็คือสิเอิ้นมันเผาคือกันนี่แหละ มันเผา มันแก้วปอกคือกันนี่แหละ นะ ก็จะได้ สิเก็บไปกินเมี่ยงตอนสายพี่น้องเอ้ย กินเมี่ยงอยู่นา เดี๋ยวหยอดน้ำกรดแล้วก็สิไปเมือนาหาน้องหลิวน้องจิ๋ว ผักอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้อง บ้านข่อยเอิ้นผักหุ่นไห้ กินเมี่ยง เคยกินอยู่บ่พี่น้อง กล้วยเครือนี่กะ เว้าบ่แม่นเว้าได้ หมาก่านเด้ <laughs> น่ะ คันมันยกกล้องขึ้นนี่ เพิ่นสิแล่นผ่านกล้องตลอดเลย เอ๊ะ สงสัยเป็นดาราหน้ากล้อง <laughs> หลายมื้อละเห็นนะ คิดตึงหลายละ มื้อนี้สิตัดเมือก่อนพี่น้องเอ้ย สิแบกเมือไหวอยู่บ่ หนักได้อยู่เนาะ บ่ไหวก็ต้องไหว เดี๋ยวสิเอาเมือก่อน แบกเมือไหวอยู่บ่น้อ ย่างเมือ ย่างผ่านทุ่งนาอีก บ่ไหวก็ต้องไหวแล้วเนาะ เลาะไปเลาะมาเฮาก็สิหามันแก้ว ไปนึ่งให้คุณยายบ่ายข้าวจักหน่อย สิได้อยู่บ่น้อ โอ้ เจอแล้วพี่น้อง เนี่ย นี่ มันแตกๆแบบนี้ น่าสิแม่น สิลองขุดเบิ่งเนาะ ลองเขี่ยๆเบิ่ง เด้ แม่นอีหลี ขุดได้ไป คุณยายมักบอกว่า เอามาใส่หม้อข้าวว่าซั่น ไว้บ่ายข้าวแล้ววะ เอาไปให้เพิ่นรอบนึงแล้วล่ะ หาไปให้เพิ่นอีก แล้วเราก็สิเก็บดอก ดอกมันต้น หรือดอกมันสำปะหลัง เก็บไปนึ่งให้คุณยาย บ่แม่นแต่ให้คุณยายดอก กินเบิด คุณบ่ยายก็กิน เผลอๆคุณบ่ยายนั่นแหละ กินหลายกว่าคุณยายอีก จะเป็นนึ่งกินแลง จะนึ่งใส่ปลา ผู้เฒ่าเนาะมัก นึ่งผักรวม ผักเก็บไปจากไฮ่จากสวน เดี๋ยวสิไปเบิ่งบักบวบอีก จักว่ามีนะบักบวบก็ได้ ก็สิมาทำการซอกหมากบวบ อ๋อ เห็นแล้ว เออ ได้เป็นนึ่งใส่ผักให้คุณยาย จะแก่แล้วนี่ก็ได้ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อ แก่ นี่ นี่ เลาะเบิ่ง บักบวบบ่หลายปีนี้พี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วไอ้แม่ป้าจนได้ให้ข่อยโพสต์ขาย ปีนี้บ่มี ปีนี้บ่มีฮอดเครือ แต่ปีหน้าก่อน ถางไฮ่ก่อน นี่ก็แก่แล้วบ่ พอได้เป็นนึ่ง คุณยายมักกิน หน่วยอ่อนๆเด้อเพิ่นเว้านะ เอาแก่หลายเพิ่นเว้านะ คุณยายก็ได้ เครือก็บ่อยากมี แต่หมดอย่างมันอยากออกหมากเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีฮอดเครือมันก็ยังมีหมากอยู่เพื่อลูกนี่แหละเนาะ เขาว่า สุกเบิดแล้วบ่ได้มาเบิ่งก็ได้ ว่าสิหาหน่วยดิบไปนึ่งสักหน่อย สุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เขือนี่แซ่บเด้อ หวานหวาน เอาไปนึ่งนะ กับดิบก็แซ่บ โอ้ย ทางแห้งหมดแล้ว ตอนนี้เฮาก็ย่างมาฮอดครึ่งทางแล้วพี่น้องเอ้ย ทางแห้งหมดแล้ว ใกล้สิเอารถมาได้แล้วจ้า ข้อยสิบ่ได้ย่างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยสิบ่ได้ย่างเมื่อยอีกแล้ว หนองนี่ยังทันได้แห้งเนาะ มีปลาอยู่บ่เนาะ อ๋อ น้ำคือใสคักแท้ เราจะไปหาน้องหลิวน้องจิ๋วเกี่ยวข้าวพุ้นละ อ้าว เอาอีกแล้ว มันหยังของมึงอีกแล้ว สิขุดแมงนายบ่ ขุดแมงกิโลบ่ สิได้ใส่แตกอยู่บ่ละมึงนั่นนะ เฮ้ย กูละเมื่อยนะมึงอะหลีเลย อีด่างเลย อีด่างอีแดงเป็นหมู่ เดินทางแต่ละมื้อแต่ละเว็น แต่ละมื้อแต่ละเดย์ โอ้ย ลมเย็น ฮอดบ้านฮ้างแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดสายโลงสวาง เดินทางมาฮอดนาแล้วจ้าพี่น้อง นะ เดินทางมาฮอดนาก็โผล่ออกมาปั๊บโลด หมาด่างก็ได้ จะเข้ากล้องปั๊บโลด มาฮอดหลิวจิ๋วแล้ว เฮ็ดหยังกินเนาะ หลิวจิ๋วนี่เนาะ เฮ็ดหยังถามแม่เนาะ เมื่อยเด้ เมื่อยต้องทำยังไง เมื่อยต้องสู้ๆ วะลูก
ใช่แล้ว
โอ้ย น้ำเย็นๆ จากน้องจิ๋ว thank you ขอบคุณค่ะ เราก็มาทำการกินเมี่ยงพี่น้อง นี่หน้าตาเมี่ยงก็จะประมาณนี้ ตำหัวสิไคร้ใส่ปลาแดกจ้ะพี่น้อง เคยกินอยู่บ่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แจ่วมะขามเนาะ นี่มะขามก็มีพี่น้องเอ้ย จวดๆ จ้า เว้าบ่เอานะเนี่ย